ได้รถเดิมๆนะคะ ล้อเดิมนะคะ แล้วก็ยางใหม่นะคะ ด้านหลังนะคะสามารถนั่งได้ถึง 3 คนกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็น CNG จากโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันมากๆ ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ ค่างวดน้องอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้น นี่คือเรทฟรีดาวน์นะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเซลลแต้วบอยรถบ้านสาขาชะอำนั่นเองนะคะ สาขาที่แต้วยืนอยู่มาง่ายมากๆเลย เพียงนะคะ เพียงลูกค้าปักหมุดนะคะ บอยรถบ้านสาขาชะอำนะคะ หรือนะคะวิ่งผ่านมาถึงชะอำนะคะ มองปั๊มเท่งไว้เลยร้านเราอยู่ติดกับปั๊มเท่งเลยค่ะ จะมีป้ายบอยรถบ้านแผ่นใหญ่ๆติดเลยนะคะ มองเห็นชัดมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะแต้วจะเอารถมารีวิวนะคะ ก็คือเป็น Toyota นะคะ Altis นะคะ ปี 2013 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณจะได้สภาพรถที่สวยนะคะ และนะคะบอดี้ที่กว้างขวางน่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัว E นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 E นะคะ รถสีขาวนะคะ ได้รถเดิมๆนะคะ ล้อเดิมนะคะ แล้วก็ยางใหม่นะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างด้วยแบบนี้เลยสวยๆนะคะ ติดสเกิร์ตมาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ น่าใช้งานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดหนึ่งนะคะ สำหรับภายในนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้นะคะ ความคุมโทนนะคะ ด้วยสี ขาวนะคะ ตัดเทานะคะ จะได้เป็นระบบแอร์แบ็กคู่นะคะ เพราะว่าเป็นรถบอดี้ใหญ่นะคะ ระบบเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะยังเป็นวิทยุอยู่นะคะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ เป็นแบบหมุนนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะมีกล้องติดหน้ารถมาให้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงว่ากว้างขวางแค่ไหนค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
สำหรับนะคะด้านหลังนะคะต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ ด้านหลังนะคะสามารถนั่งได้ถึง 3 คนกันเลยทีเดียวนะคะ กว้างขวางนะคะนี่นะคะแต้วนั่งก็คือแบบสะดวกสบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนิดหนึ่งนะคะ สำหรับด้านท้ายสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะระบุเลยนะคะ Corolla Altis นะคะ 1.6e นะคะ ตัวนี้เป็น CNG จากโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันมากๆ ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะนี่นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีนะคะ ช่องเก็บแก๊สนะคะ CNG นะคะ แต่ วางสัมภาระนะคะ ยังคงวางได้เยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเค เราโยนโฉมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสนอราคากันนิดนึงนะคะว่ารถคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับอัลติสปี 2013 1.6E นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะสำหรับใครที่ดูรีวิวมานะคะ คุณลูกค้าจะได้รับส่วนลดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าสนใจนะคะ ค่างวดน้องอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนี่คือเรทฟรีดาวน์นะคะ น้องสามารถจัดค่างวดนะคะ จัดได้แบบฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้แบบสบายๆเลยด้วยนะคะ ค่างวด 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เน้นย้ำอีกสักรอบนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากซื้อรถที่บอยรถบ้านอย่าลืมติดตามที่เพจบอยรถบ้านสาขาชะอำหรือเพจบอยรถบ้านทั้ง 4 สาขานะคะ และ YouTube ของบอยรถบ้านนะคะ เราจะมีรีวิวรถสวยๆ มากมายนะคะ ไว้แนะนำลูกค้านะคะ หรือลูกค้าจะเลือกใช้โปรโมชั่น 2.99 นะคะ ผ่อนได้นานถึง 7 ปีกับบอยรถบ้านก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เซลแต้วมารีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย